อ่ะจุดสำคัญของกราฟชีวิต เหมือนที่บอกเราเขียนกราฟชีวิตเพื่อจะบอก ตรงนี้ คือพูดง่ายๆ คนจะทำแอมเวย์เมื่อต้องการอนาคต ถ้าเราไม่พูดถึงอนาคตเขาจะไม่เห็น ทีนี้คนที่คิดว่าตอนเช้ากินอะไรดี ตอนเย็นกินอะไรดี ตอนเย็นจะหาที่ไหนกินดีเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะมองอนาคตไม่ค่อยชัด เป็นเรื่องปกตินะ เพราะเขาต้องมองอนาคตระยะสั้นของเขาก่อน เรื่องปกติ แต่ถ้าระยะยาวเนี่ย ถ้าเขาเห็นชัดว่าอ๋อเหนื่อยเพิ่มอีกนิดนึง
เราปากกาแดงตรงนี้เลย
สร้างชีวิตเสร็จทั้งทั้งหมดเลยอ่ะ มันก็เป็น
สี่
เป็นงานที่น่าทำ
ไม่มี
สี่สี่ดำสี่ดำเนื้อ
อ่าจริงไหมอ่า
Thì đang
เนี่ยแต่ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีพูดง่ายๆ กราฟชีวิตเราจะแบ่งเป็นสามส่วนอ่าเรียนรู้ สร้างชีวิตใช้ชีวิต และพูดให้จบตรงที่ว่าถ้าอยากใช้ชีวิตให้สบาย เราต้องสร้างชีวิตให้เสร็จ ทีนี้การสร้างชีวิตให้เสร็จ ไม่ใช่ว่าทำอะไรก็ได้ เราก็ต้องเลือกงาน ทีเนี้ย อ่าตอนแรกเนี่ย พอเลือกงานเนี่ยเราก็เราบอกเลยว่าเราไม่รู้ว่าจะเปิดโอกาสไงไงเราก็บอกว่าถ้าเกิดวันนี้มีงานที่ทำประมาณห้าถึงสิบปีเนี่ย อ่า แล้วสร้างชีวิตเสร็จเนี่ยน่าสนใจไหม อ่า อันนี้เป็นตัวก่อนที่จะพูดง่ายๆพอเข้ากราฟชีวิต อันนี้ก็เล่าไปตาม step ที่เราเข้าใจอ่ะ เราเข้าใจยังไงเราก็เล่าแบบนั้นแหละ แต่ประโยคที่จะโยงเข้ามาที่งานเนี่ยไอ้เล่าแบบนี้เล่าแต่เราแล้วแต่เราน่ะเล่ามันสนุกเล่ามันเฮฮาแล้วแต่พอเขาสนุกด้วยเราก็เล่าสนุกขึ้น เราก็เล่าก่อน ก็ใช้คำถามมาคุยกับเขาอะพูดโต้ตอบอะแต่ถ้าเราอยากจะพูดเรื่องงานแล้วเนี่ย เราบอกว่าแล้วถ้าเกิดวันนี้ ใช้เวลาจากเวลาปัจจุบันเนี่ยไปประมาณอีกห้าถึงสิบปีอะ ห้าถึงสิบปีอะ เราก็เขียนตัวเลขให้เห็นเลยว่าสามสิบหกแล้วชีวิตสบายอะ เอาไหม แล้วมีงานเป็นยังไงเนี่ยงานแบบไหนรู้ไหมเดี๋ยวให้ดูเรื่องงานอ่าเราก็โยงเข้าแล้วเดี๋ยวให้ดูเรื่องงาน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่างานมีอะไรบ้าง นี่เป็นประโยคที่เราจะดึงเข้างานพอดึงเข้างานตรงเนี้ย เพราะคนส่วนใหญ่จะไม่รู้จักด้านนี้ ถ้าไม่เคยฟังมาก่อนเขาจะไม่รู้จักด้านนี้นะเราก็บอกเลยโอ้เนี่ยเมื่อก่อนเราจะเข้าใจ ว่างาน ส่วนใหญ่ทำแบบนี้ ทำไมถึงพูดแบบนี้เพราะว่าพูดให้เขาเออก่อนเออ เอาได้ยินไหมเออ เออ คือคนส่วนใหญ่ออกไปทำงานแล้วได้เงินเป็นแบบนี้ได้จริงไหมถ้าเขายังไม่เออที่ยกตัวอย่างให้เขาเห็น เช่นทำงานไอ้นั่นไปนั่นเออ ทำงานโรงงานไปทำงานตอนเช้าหรือตอนเย็นตอนตอนไม่ทำงานก็ไม่ได้งานเออเห็นไหมมันจะเออเรื่อยแหละนะไปไปยกอะไรนะไปดิดบ้านเขาเรียกดิดบ้านใช่ไหมไปดิดบ้านวันไหนไม่ได้ไปดิดก็ไม่ได้ตังค์เออใช่ไหมอ่าไปตัดปาล์มเหมือนกันตัดปาล์มขายปาล์มได้เราก็ได้ตังค์แต่วันไหนที่เราไม่ได้ไปตัดก็เออ
เพื่อนเพื่อนไปตัดให้
เห็นไหม พูดพูดง่ายๆคือพูดให้เขาเออกับเราก่อนทางด้านนี้ เพื่อจะให้เขาเป็นพวกเรากันหลักการง่ายๆคือพูดตรงนี้ให้เขารู้สึกว่าเออก่อนแล้วมาเน้นตรงนี้ หยุดไม่ได้แล้วชี้กลับไปที่นี่ด้วยวันที่เราหยุดไม่ได้แต่เราต้องหยุดก็คือหกสิบ วันที่เราไม่มีแรงอ่ะ ถ้าเราไม่ชี้กลับกลายว่าเราแยกคนละส่วนถ้าเราชี้กลับแบบนี้หกสิบนะเราหยุดจะไม่ได้เนี่ยชีวิตเราก็จะลำบากถูกไหมย้ำเข้าไปอีกว่าลำบากจังเลย ใช่ไหม <laughs> จริงไหมมวยว่าไหม
ใช่
โอ้ถ้าเราหยุดแล้วเราไม่มีงานไม่มีเงินนั้นลำบากตายเลยนะ
ก็ต้องทำอยู่ดี
เออลำบากไม่ถึงเราลำบากของเราด้วยนะลำบากถึงลูกเราด้วยนะ <laughs> ลูกเราหาไม่ค่อยทันอยู่แล้วเลี้ยงเราอีกคนหนึ่งลำบากเข้าไปอีกนะ <laughs> พูดเล่นๆไปเรื่อยๆ <laughs> เนี่ยโยงกลับไปใช่ไหมแต่เราเน้นที่หยุดทำแล้วมีรายได้ แล้วหยุดนั้นทำไมถึงต้องหยุดอ่ะทั้งที่เราไม่อยากหยุด อืมทีนี้เราจะเดินถึงข้างข้างขวาแล้วบอกว่าแต่จริงๆตรงนี้ไม่ได้ทั้งหมดนะมีแค่เก้าสิบห้าคนในร้อยเอง มันยังมีคนอีกห้าคนน่ะ ที่ทำไม่เหมือนเรา เขาทำยังไงมาดูนะ โอ้แล้วถ้าถ้าเราไม่คิดที่ถ้าเขาทำยังไงเนี่ยแล้วแล้วเขาทำได้แบบนี้จริงไหมลองมาดูกันเลยเขาทำยังไง ก็คือเขาทำต่างกับเราคือทำให้เงินวิ่งเข้าหาตัว พูดตรงนี้ให้เขาเห็นก่อนว่าเงินวิ่งเข้าหาตัวได้ยังไงก็คือเล่าโลตัสบ้างเล่าอ๋อแมคโครบ้างเข้าเล่าคนทำงานบ้างเข้าเล่าอะไรก็ได้เหมือนในโรงงานถามว่าเจอเจ้าของไหม เอาใกล้ตัวเขาอะ เดินไปซื้อเข็มทองอย่าไปถามนะว่าเข็มทองเจอเจ้าของไม่เห็นนะเจ้าของยิงขายอยู่ <laughs> แต่แต่ถ้าเราเราถามงานที่เขาไปทำงานประจำอะข้าราชการครูอะ ครูนี่เรามองไม่ชัดไม่ชัดแต่ถ้าเป็นพนักงานธนาคารบริษัทเนี่ยชัดเจนมากเราก็พูดได้เลยอ่าไปเจอแบบนั้นไม่เจออ่ะไม่เคยเจอเจ้าของถูกไหมแต่คนทำงานก็คนหน้าที่จะทำงาน โยงให้เห็นว่าเราทำงานให้เขาอยู่ เสร็จยกตัวอย่างก็โลตัสเนี่ยเห็นชัดที่สุดห้างเห็นชัดที่สุดธนาคารเห็นชัดที่สุดพูดได้เลย โรงงานก็เห็นชัดแล้วถามว่าเงินนั้นไปหาเขาจริงไหมก็จะบอกว่าจริงทีนี้เราก็ทำอะไรเราก็บอกได้เลยว่าทำระบบ แต่ไม่ได้บอกนะคนเหล่านี้ทำระบบไม่ใช่ เราต้องถามเขาก่อนนะว่าแล้วเขาทำอะไรกัน เขาทำอะไรก็คือเขากำลังสร้างระบบแล้วระบบเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็ไปทำงานให้ระบบและได้เงิน ได้เงินออกมาเงินส่วนหนึ่งเป็นค่าจ้างอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเจ้าของเป็นของเจ้าของไป แล้วด้านเนี้ยหยุดทำแล้วมีรายได้จริงๆเขียนด้วยนะลืมเขียนไป หยุดทำเนี่ย รายได้ไม่หยุดไง แล้วโยงเข้าตรงนี้เนี่ยถ้าเราหยุดทำแล้วรายได้ไม่หยุดเราก็มีรายชีวิตสบายแล้วอ่ะ เห็นไหมแล้ววันนี้ เราจะสร้างระบบได้ยังไงในเมื่อระบบอื่น ต้องลงทุนมหาศาลเลยโลตัสลงทุนเท่าไหร่ธนาคารลงทุนเท่าไหร่บริษัทนี่ตั้ง ห้าพัน ล้านอ่ะ ลงทุนเท่าไหร่ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากได้ระบบต้องเอาเงินทุนลงไงเราเลยไม่เป็นโอกาสแต่วันนี้มันมีระบบอีกระบบหนึ่งที่เป็นโอกาสของเราทุกคนเลยเพราะลงทุนต่ำ ก็คือระบบเครือข่าย อ่าแล้วเครือข่ายในประเทศไทยนะที่โยงเข้าไปอีกเลย หยุดทำแล้วมีรายได้นะมีเพียงบริษัทเดียวนั่นเอง คือทำได้เงินมีทุกบริษัทแต่ทำแล้วหยุดทำแล้วยังมีรายได้อยู่ก็คือบริษัท แอมเวย์ อืม ทีนี้อันนี้คือจบแล้วนะแล้วเราจะดึงไปตรงนู้นได้ไง ส่วนใหญ่ถ้าดึงไม่ถูกมันจะมันจะขาดตอนนะเราบอกอ๋อบริษัท แอมเวย์ ทีนี้เดี๋ยวมาดูนะว่าแล้ว แอมเวย์ เนี่ยทำไมถึงสามารถให้เงินเราได้ถึงขนาดนี้ให้เราจนจบเลยอ่าจริงไหม เราก็จะงงๆแหละแต่จริงๆเดี๋ยวให้ดู ให้ดู ดูก่อนว่าเวลาเราซื้อยาสีฟันอ่ะปกติใช้ยาสีฟันไหม ไหมถามเขาแหละแล้วก็เราโยงว่าเขาซื้อที่ไหน ซื้อที่ไหนแล้วก็จะมีร้านอะไรอะไรก็ตามแล้วถามว่าเขาผลิตเองไหม ถ้าไม่ผลิตเองเขาเอามาจากไหนเขามาจากโรงงานถูกไหม แล้วบอกว่าราคาโรงงานเห็นไหมสี่สิบหกสิบเนี่ยแล้วเราเขาบอกว่าราคาโรงงานที่เขาไปซื้อกันถูกจริงๆถูกไหมก็ตัดอะไรออก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ออกบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ กำไรเพิ่มขึ้นนั่นเอง ก็ราคาโรงงานล่ะแล้วเราก็ชอบจังเลยไปซื้อจังพอเขาขายทีแต่ถ้าปกติทำไมเราไม่ไปซื้อราคาโรงงานเพราะเขาขายไม่ขายให้เราขายร้านค้าใหญ่ๆร้านค้าใหญ่ๆแล้ว ขาย แล้วเขาจะเอามาขายเราทำไมถ้าไม่ได้กำไรเขาก็ต้องกำไร หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ไปแล้วเขาขายจังแล้วเขาขายเยอะด้วย เราไปซื้อเขาจ่ายด้วยเขาจ่ายด้วยจ่ายด้วยเสร็จโยงตรงนี้ให้ให้ให้เขาเคลียร์ก่อนนะให้เขาเห็นว่าเราจ่ายตังค์ให้เพื่อน จริงไหม แล้วถามว่าวันนี้ เอ็ม วี อยู่ตรงไหนเราก็โยงตรงนี้ก่อน เอ็ม วี อยู่ตรงนี้ นี่คือโรงงานผลิตผลิต เอ็ม วี นะ แล้วก็ทำไม่ทำการตลาดเองไงเขาไม่ปล่อยให้ห้างด้วยไม่ให้อะไรด้วย ทีนี้จริงๆมันยังขาดอยู่นิดนึงนะแต่ไม่อยากให้พูดถึงเท่าไหร่เวลาเขาเราบอกว่าเครือข่ายที่อยู่ได้มีเฉพาะ เอ็ม วี เท่านั้น เนี่ยถ้าเราเราจะโยงกลับมานะเครือข่ายที่อยู่ได้มีเฉพาะ เอ็ม วี เท่านั้นเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า เอ็ม วี อยู่ในส่วนของการผลิตอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับการทำการตลาดดูยังไงดูตรงนี้เลย จัดจำหน่ายโดยนักธุรกิจ เอ็ม วี เท่านั้น อ่าแต่ของบริษัทอื่นไปดูจัดจำหน่ายโดยบริษัทนั้นเขาอยู่ในการตลาดอยู่แล้วทีนี้เขาแบ่งให้เราเท่านั้นเอง อ่าแต่ เอ็ม วี เนี่ยเขาแบ่งชัดเจนเลยเขาไม่ยุ่งเลย เขาให้เราทำการตลาดแล้วทำยังไงเราแค่เปลี่ยนที่ซื้อสินค้า แล้วเห็นว่าเกิดสร้างเครือข่าย เกิดแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เมื่อก่อนเราไปซื้อคนละนิดคนละหน่อย เหมือนสหกรณ์เล่าเป็นสหกรณ์ก็ได้แบบนี้ เอาชอบเล่าใช่ไหมสหกรณ์แต่อยู่ๆเล่าสหกรณ์แล้วก็จะงงไง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราถ้าเราไม่ได้เล่าตรงนี้สหกรณ์มีก็เท่านั้นแหละสหกรณ์บ้านเราก็มีทำไมต้องไปซื้อ เอ็ม วี เรา <laughs> ใช่ไหมอ่าแต่ถ้าเกิดเราเล่าตรงนี้ด้วยสหกรณ์จะเกี่ยวกับเราแล้วแหละเพราะสหกรณ์นี้จะสร้างชีวิตเสร็จ
อืม
อืมจบ
สุดท้าย
จ่ายเองโงเองอันนี้พูดไปตามแล้วแต่ใช้ชอบบอกต่อคิดง่ายๆบางทีก็สงสัยจะทำไงแล้วแบบเนี้ยเอาตังค์มาจากไหน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไงจ่ายเรา แล้วทีนี้พอเล่าตรงนี้เสร็จโยงกลับมานี่แหละคือระบบ ระบบแบบนี้แหละที่มันสร้างชีวิตเสร็จ สรุปอีกทีก็จบแล้ว ไม่ยากเนาะ